เปิดตัว Garmin fēnix 8 MicroLED สมาร์ทวอทช์ที่สว่างสุดๆ ที่จะทำให้คุณต้องตกหลุมรัก สว่างสุดๆ และความสวยงามที่ไม่มีที่สิ้นสุด กลับมาพบกับรีวิวจากแซนุไฮเทคอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณเข้าไปสำรวจ Garmin fēnix 8 MicroLED ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีจอ MicroLED ที่สว่างสุดๆ และความสวยงามที่ไม่มีที่สิ้นสุด จะเป็นอะไรบ้างล่ะ มาดูกันเลย ดีไซน์และความแกร่งของ Garmin fēnix 8 MicroLED Garmin fēnix 8 MicroLED มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่สุดโดยขนาดตัวเรือน ที่ 51 มิลลิเมตรดีไซน์เน้น เรื่องความแกร่ง และความเท็จเทียมติดตั้งกระจกซัฟไฟร์สุดแกร่งทำให้รุ่นนี้เหมือนเป็นเครื่องมือสำหรับนักกีฬาที่ต้องการความแกร่งแกรมและความแน่น้อยในการใช้งาน ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราจะพบได้ในรุ่น fēnix 8 ทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้เป็นเรื่องใหม่ และน่าสนใจมากกว่าเดิมคือหน้าจอ MicroLED ที่เป็นเทคโนโลยีที่สว่างมาก พอสมควร และมีความละเอียดสูงเป็นพิเศษทำให้คุณสามารถอ่านค่าได้อย่างชัดเจนแม้กระทั่งในแสงแดดกลางวันหน้าจอยังมีระบบทัชสกรีน เพื่อให้ความสะดวกในการใช้งาน ปุ่มและส่วนต่างๆ ที่มีบริการ รอบตัวเรือนออกแบบให้แกร่งและสมบูรณ์แบบมีปุ่มต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมเครื่องได้ง่ายขึ้น ซึ่งประกอบด้วย ด้านซ้าย ปุ่มบน Light Power ปุ่มกลาง Menu Scroll ปุ่มล่าง Start Stop Activities ด้านขวา ปุ่มบน Up Menu Navigation ปุ่มล่าง Down Menu Navigation ส่วนบน ไฟฉาย ส่วนล่าง ลำโพงตัวเครื่อง ด้านล่างมีระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดทั้งชีพจร ตรวจจับความเครียด และจัดวัดการนอนได้อย่างเต็มรูปแบบมาพร้อมกับระบบชาร์จไฟที่สะดวกในการใช้งาน ส่วนสายนาฬิกาเป็น Quick Fit Compatible ขนาดมาตรฐาน 26 มิลลิเมตร สามารถเปลี่ยนสายได้ง่ายๆ และมาพร้อมกับสายซิลิโคน silicone band ที่มีคุณภาพสูง และทนทานต่อกิจกรรมหนักๆ เทคโนโลยี MicroLED ที่สว่างสุดๆ จุดเปลี่ยนสำคัญของ Garmin fēnix 8 ในรุ่นนี้คือเทคโนโลยี MicroLED ที่เป็นรุ่นแรกของโลก ประกอบด้วยเลดที่มีขนาดเล็กมาก 1 10 ไมครอน มากกว่า 400,000 ดวงทำให้มีความสว่างสูงสุดถึง 4,500 nits ที่สว่างและละเอียดเป็นพิเศษมุมมองภาพที่กว้างเป็นพิเศษแม้จะมองจากมุมเอียง Off Angle Viewing หน้าจอเป็นระบบสัมผัส Touchscreen และมีเลนส์ป้องกันรอยขีดข่วน ฟีเจอร์เด่นของ Garmin fēnix 8 MicroLED Garmin fēnix 8 MicroLED มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้ในแง่มุมต่างๆ ทำให้เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพและการใช้งานแบบสมาร์ทวอช ฟีเจอร์สมาร์ทวอช ตัวเครื่องจะรองรับการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟน Garmin Pay สำหรับการชำระเงินไร้สัมผัส และมีไมโครโฟน และลำโพงในตัวเพื่อรองรับการโทรศัพท์เมื่อจับคู่กับสมาร์ทโฟน ยังสามารถโทรเข้าและออกได้ผ่าน Garmin Phone Line Share ฟีเจอร์ดูแลสุขภาพใหม่ รายงานตอนเช้า Morning Report เศร้าสรุปข้อมูลสำคัญเมื่อตื่นนอน เช่น คุณภาพการนอนหลับ สถานะ HRV Heart Rate Variability และคำแนะนำการฝึกซ้อมประจำวัน สถานะ HRV ติดตามความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจระหว่างนอนหลับเพื่อให้เข้าใจสุขภาพ การฟื้นตัว และความพร้อมในการฝึกซ้อม Pulse Oximetry Pulse Ox วัดระดับความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดทั้งในขณะตื่นและหลับ ฟีเจอร์การออกกำลังกาย ประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย สามารถใช้งานได้แบบครบครัน เช่น การออกกำลังกายในยิม แบบไตรกีฬา การดำน้ำ และว่ายน้ำ Garmin Coach จะเป็นเหมือนมีครูฝึกสอนการวิ่งที่ช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำและการติดตามการฝึกซ้อม GPS GNSS ระบบ GPS GNSS ที่แม่นยำสูง พร้อมแผนที่กลางแจ้งและสนามกอล์ฟในตัว ฟีเจอร์ขอความช่วยเหลือ InReach สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนและ SOS InReach ระบบช่วยเหลือผ่านการกดปุ่ม SOS ที่จะแจ้งศูนย์ Garmin Response ทันทีว่าคุณอยู่ที่ไหน จะแชร์พิกัดที่อยู่และส่งข้อความได้ทั้งระบบผ่านคลื่นมือถือ และผ่านดาวเทียม แบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ยาวนาน Garmin fēnix 8 Series สามารถใช้งานได้ยาวนานสุด 10 วันในโหมด Smart Watch และสามารถใช้งานกับโหมด GPS ได้นานสุด 44 ชั่วโมง มีระบบการชาร์จไฟที่สะดวกในการใช้งาน สรุปการสัมผัส Garmin fēnix 8 Garmin fēnix 8 MicroLED เป็นสมาร์ทวอทช์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และการใช้งานแบบสมาร์ทวอทช์ที่ดีและสมบูรณ์แบบถ้าคุณสนใจในรุ่นนี้ และต้องการให้การดูแลสุขภาพ และการใช้งานสมาร์ทวอทช์ที่ดีที่สุดคุณอาจต้องจ่ายราคารุ่นนี้ที่ 66,990 บาท แต่ถ้าไม่ไหวก็ยังมีทางเลือกอื่นๆ จากตระกูล Fenix Forerunner Venu และ Instinct ที่คุณสามารถเลือกได้ตามความต้องการของตัวเอง